จริงๆแบบมีเยอะมากเลยอะ New Year Resolution แต่ว่าเดี๋ยวถ้าบอกไปจริงๆแล้วผมมี
อุ๊ย
plan จากตรงเนี้ยรวมถึงพีพีด้วยนะ เรามี plan กันไปถึงสิ้นปีแล้วว่าเราจะทำอะไรกันบ้าง
เออ
แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยอยาก spoil เดี๋ยวจะไม่ตื่นเต้น
คุณก็คิวเต็มแล้วดิ
ก็ยัง
อ๋อ
อะไรเงี้ยครับ
ก็คือเราต้องลดทอนความเป็นเทพบุตรของเราลงให้ดูบ้านขึ้น
ใช่
ดูบ้านบ้าง
นี่
มันยากมันยากไหม
ผมพยายามที่สุดแล้วนะเนี่ย
ลำบากมากเนาะอันนี้คือท้าทายความสามารถของคุณเลยอ่ะ
ผม มากมากๆ
เออ
อันนี้คือพยายามที่สุดแล้วนะครับ ต้องขอโทษด้วยถ้าเกิดว่ายังดูแบบ
ยังเป็นเทพบุตร
ใช่
โอ้ตาย
โฟกัสตอนไปเที่ยวว่าไปกับพีพี
ผมอาจะไปของผมอยู่แล้วเขาน่ะมัน
อ่า
เขามาอาศัยตามเรา
อยากจะตามมา
เขาตื้อเธอเหรอเขาตื้อเธอเหรอ
อะไรนะฮะ เขาไม่ตื้อเขาจองเลย
อ่า
อ๋อ
หรอ
แล้วเขาก็เนียนๆแต่เขาจองไปก่อนไงมาเลยเหมือนผมมาตามเขาไป
เออ
อ่า
ไอ้แต่ว่าผมมาจองตั้งนานแล้ว
อ๋อ เขาจองตัดหน้าเราเพื่อจะได้พูดได้ว่ากินอะจองตามม
กินตามเขา
ใช่ผม
า
ไป
ตามไปหาเขาไง
อ๋อ
แต่ไม่ใช่นะผมมาจอง
อ่ะแล้วความ
อ๋
ก่อน
เออ
อ
ใช่
เขาก็มาทำแบบว่าให้ภาพลักษณ์ดูแบบนั้น
เขาแหละอยากมาหาผมจริงๆแล้วอ่ะ
โอ้
เราคิดว่าอะไรเราเพราะอะไรเขาถึงอยากจะมาหาเราพี่กิน
ทำไมเขาถึงจะมาหาผมหรอ
ยังไงล่ะยังไงล่ะ
ไปถามเขาดีกว่าถามเขาดีกว่าไม่รู้เหตุผลมากมายอ่ะ
อ่า
เออหลายคนถามเรื่องรูปคู่ว่าทำไมไม่
เออ
จริงๆผมว่าพอไปเที่ยวอะไรเงี้ย ผมก็พีพีจริงๆแล้วถ่ายรูปกันน้อยมากเลยนะแบบจริงๆแล้วรูปที่ลงมันเหมือนเป็นรูปที่แบบเดินเดินอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็คนนั้นสะกิดหันมาหน่อยอันนี้หันมาหน่อยอะไรเงี้ย
เออ
แต่จริงๆแล้วแบบพอเราอยู่ตรงนั้นมันเหมือนเราก็โฟกัสกับ moment ตรงนั้นจริงๆอะไรเงี้ย
moment ของเราสองคน
หลายคนหลายคน
อ่า